หลังผมใช่ป่ะกระบะนะครับพี่
ครับ กระบะสวยผมลงไปแล้วนะครับ ถนนแหว่งหลายช่องนะเลือกเอา โอ้แจ็คทำไมไม่ลงอ่ะ
กูมีแต่แอร์ในรถว่ะไม่มีแอร์ล็อกว่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเลยจุดกลับใจมาก็ ควบคุมคันเร่งดีๆนะครับอย่าถอน
เบรกครับ พี่ชายเบรกครับพี่ชาย
ข้างหน้าเราพี่คิดใช่ไหม
ใช่
หลังผมใกล้เชียงชัยจะได้นะเปลี่ยน
อะไรนะ
ค่ะพี่
ขนาดไหวอยู่ กลางไว้ ปกติความร้อนเป็นไง
82
แบบ
ยังไม่ได้ใส่ air locker นะครับพี่ก๊อฟ
มันหมีคอมมานะ อย่าค่อมร่องนะมาตามที่ผมมาเนี่ยแล้วก็หักนิดเดียว ซ้อมไงจะได้เข้าใจ
รบกวนสอบถามครับ auto oil temp ขึ้นสมควรจะต้องทำไงครับ
อะไรครับรถอะไรครับ oil temp ขึ้น
มิวเซเว่นครับ
ไม่ได้สับ low ขึ้นมาเหรอครับ ขณะนี้เรากำลังข้ามน้ำนะครับ เราจะข้ามกันแบบ basic ก่อนเลยนะครับ เอาละฮะเพื่อนๆพร้อมสมาชิกพร้อมก็ค่อยๆข้ามน้ำกันมานะครับ เราก็ปิดแอร์กันหน่อยนะครับข้ามน้ำเนี่ยไม่ต้องวิ่งให้มันกระจายนะครับมาเรื่อยๆเป็นการฝึกเทคนิคเบื้องต้นเรียนเชิญพี่นิพนธ์นำน้องๆเลยครับ ในการข้ามน้ำนะครับ เราจะ ค่อยๆข้ามนะครับเพราะว่า ถ้าเรากระโจนลงไปแล้ว เนี่ย
air locker ได้ป่ะพี่
เปิดมาเลยครับคุณจะมีแอร์คุณลองใช้มาเลยนะครับฮะคุณดูเทคนิคพี่นิพนธ์ในการข้ามน้ำเนี่ยเราต้องค่อยๆข้ามเพราะว่า ถ้าเรากระโจนลงไปพวกขี้โคลนพวกทรายเนี่ยเข้าไปอยู่หม้อน้ำแล้วสุดท้ายเนี่ย รถจะเกิดความร้อนแล้วก็จะไปไม่ถึงจุดหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นนะการข้ามแบบนุ่มๆเห็นไหมฮะรถไม่เสียหรอกครับน้ำไม่เข้ามันใช้เวลาจากตรงนั้นมาตรงนี้เนี่ยไม่เกิน1 นาทีครับผมเห็นไหมครับ วิ่งแบบนุ่มๆเลยเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกคันต่อไปเลยครับผม หล่อจริงๆหล่อจริงๆนะครับเชิญเลยครับพี่หมี Defender นะครับตามมันเลยมาเรื่อยๆเลยครับเห็นไหมฮะไม่ให้มัน walking speed เลยเพราะว่าพื้นข้างล่างมันแข็งนะครับเราก็เลยไม่ต้องอัด อันนี้เทคนิคอันนี้เนี่ยเป็นการฝึกให้เราชำนาญชินจนเมื่อเราเข้าสู่สถานการณ์ที่มันโหดร้ายหรือหนักหน่วงเนี่ย รถลาจะได้ไม่เสียหายนะครับฝึก basic ให้มันชินกันซะก่อน เยี่ยมมากครับพี่หมีเยี่ยมมากครับถูกต้องครับค่อยๆฝึกฮะ basic สำคัญนะครับก่อนจะไป advance เอา basic ก่อน หล่อๆครับพี่หมีเยี่ยมมากครับเป็นการรักษารถแล้วก็ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ ในการข้ามน้ำนะครับ บางพื้นที่เนี่ย พื้นข้างล่างมันแข็งเราก็ต้องเพิ่ม speed แต่อันนี้พื้นข้างล่างไอ้พูดผิดในการข้ามน้ำพื้นที่บางที่เนี่ยมันนุ่มก็ต้องเพิ่ม speed แต่อันนี้เนี่ย
น้ำแม่งเต็มบันไดเลยเว้ย
อันนี้พื้นมันแข็งแล้วไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ข้ามกันอยู่บ่อยๆนะฮะแต่ว่าฝึกใช้เทคนิค
เลยต้องถ่ายรูปว่ะไม่ใช่ถ่ายว่ะ ถ่ายวิดีโอตามหลังให้อยู่
มาเลยครับมาเลยครับพี่แจ็คทีมพี่แจ็คมาเลยมาเรื่อยๆเลย หัวหลบด้วย รูปหน่อย <laughs> รูปหล่อรูปหล่อ มาเลยครับใจมาเรื่อยๆเลยเติมคันเร่งหน่อยครับเติมคันเร่งหน่อย เดี๋ยวใจเติมอีกนิดนึงครับช้าไปแล้วช้าไปแล้วเติมอีกนิดนึง เดี๋ยวใจเดี๋ยวขึ้นมาแล้วหลบเพื่อนสมาชิกทางด้านซ้ายมือหน่อยนะจะให้เขาแซงเราขึ้นไปก่อนเลย นะครับเฮียชัยสุรินทร์ออกซ้ายนิดนึงเดี๋ยวเฮียชัยพระรามสองจะได้แซงขวาพี่เบลครับ
รถ ครับ
มาเลยครับ เลิศมาเรื่อยๆฝึกไว้ใจเย็นๆน้องจะมากี่ครั้งก็ต้องฝึกไว้ให้ใจเย็นๆครับ มาเลยครับนี่แจ็คครับมาเรื่อยๆเลยครับพี่ ปล่อยให้มัน walking speed แล้วเติมคันเร่งมันนิดหน่อยครับพี่ จะได้รับรู้ว่าเวลาน้ำมันต้านรถเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็จะต้องเติมคันเร่งเข้าไปฮะแต่ว่าไม่ได้รุนแรงจนขนาดน้ำมันไปอุดที่แผงแอร์ครับ
เดี๋ยวเซเว่นไปเลยครับเดี๋ยวทั้งหมดไปเลยครับผมปิดท้ายครับ ไม่ขวานี่ใช่ไหมพี่ชาลืมแล้ว ทางเจ้าหน้าที่เปล่าเขาบอกทางเจ้าหน้าที่ ใช่ใช่มันเขียนว่าห้ามรถไงก็เลย นี่เข้าทางนี้แหละ
สวยงามครับพี่แจ็คสวยงามครับ Camel Trophy เนี่ยเขาต้องพุ่งลงน้ำเลยครับพี่แจ็ค <laughs>
เสียหลายตังค์
อ๋อเดี๋ยวเสียหลายตังค์นะครับ แต่ถ้าใครอยากพุ่งลงน้ำไม่ต้องรีบนะฮะเอาไปเลขบัญชีผมไปโอน <laughs>
ขวานะทางสำหรับเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปเส้นเนี้ย
รับทราบเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วเราเลี้ยวขวานะครับ เยี่ยมมากครับพี่กิ้งซ้อมไว้ซ้อมไว้ มาขุนพันธ์ปิดตูดอิวสูมาเลยลูกพี่ สองคันในหลงนั่นแหละปล่อยไว้ที่ชลบุรี
จากนี้ไปจะขึ้นชันๆแล้วนะครับมีระบบอะไรก็เปิดเลยนะครับ เปิดประตูทำไมปล่อยน้ำเลย น้ำเต็มรถเลย เข้านิดหน่อย
เป็นธรรมดาพี่มันเข้านิดหน่อยครับ แต่ว่าดีกว่าที่มันจะเข้าไปอุดตันในหม้อน้ำถ้าเรากระโจนเพราะมันเป็นน้ำโคลน เยี่ยมมากไอ้เบิร์ด เดี๋ยวข้างบนเลี้ยงเบียร์ จะได้อุ่นๆ ฝากเก็บร่มด้วย
ได้พี่
ลงยูไปก่อนนะ
เอาไว้นะ
เดี๋ยว ทางนู้น เนี่ยที่อยู่ ตรงเสาเหล็กอะเสาเหล็ก นี่แหละเสาเหล็กอะ
กันแซงได้ไหม
ฮะ
กันแซงได้ไหม
ลื่นเลยอ่ะ เนี่ยมันดึงยาก
ผมก็ใช้ ผมก็ใช้วอร์ม สายไม่มีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มี สายมันพัง นี่สายหอยหมี สาย รีโมทเขาพัง ตรงนี้ลำบาก ยาวเลยอ่ะ
ไปเอาวิทยุมาให้ กันพลาด เจ๊แล้วขี่เลยรถเลยไป พี่เดี๋ยวเราเชือกก่อน
ไอ้ร่องเนี้ยนะก็ไม่ผ่านนะถ้าลงไม่ได้นะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายครับพี่ถ่ายอยู่
สำหรับรถที่หนีเนี่ย เขาติดอยู่เนื่องจาก 6 แขวน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ดิ้นเนื่องจาก โมเมนตัมของถนนมันสูงมันมีโอกาสพลิกคว่ำได้ คุณจะลด1 บาทหรือลด100 ล้านบาทเนี่ยคุณต้อง save เพื่อให้ตัวคุณปลอดภัยเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ไปตะบี้ตะบันจังหวะมันไม่ได้ เอาละเราจะช่วยเขา นะครับ เราจะใช้อุปกรณ์ที่ซื้อมา แก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่คุณซื้อมาเนี่ยเขาไม่ได้ให้ฟรีไม่ต้องห่วงใช้แม่งเถอะ ยี่ห้อไหนมีประกันใช้เข้าไป ใช้เข้าไป ขณะนี้เรากำลังจะวินปัญหาของวินเนี่ยไม่ใช่เชือก
เนี่ยตรงเนี้ยผมว่าผมเทคผมพยายามเมื่อกี้เนี่ยผมมาชิดขวาที่คุณบอกว่ารถผมเอียง
แต่เชือกเนี่ยมันยาวไม่พอเห็นป่ะ เราต้องต่อถึง3เส้นเข้าใจยังครับว่า
ผมก็เกาะขวาก่อนไง
เชือกเวลาอยู่ในกรุงเทพฟังดูเหมือนยาว
พอเกาะขวามาผมหักไม่ได้ไง
30เมตร 28เมตรยาวมากเลย
ก็หัก
ฉันจะไปซื้อเชือกลากฉันจะไม่ซื้อเชือกคุยอะไรเลย
มาตรงเนี้ยแล้วทีนี้มันเลย เนี่ย
เชือกแม่ง20เมตรมึงดูเดี๋ยวแม่งพอที่ไหนเรา20เมตร2เส้นแม่ง40เมตรยังยาวไม่พอเลย ปัญหาเรื่องนี้แก้ได้ด้วยเงิน
ไอ้เนี่ยหนักใหญ่
ซื้อที่ไหนครับซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนซื้อไหน
ซื้อที่ไหนก็ซื้อที่ไหนก็ได้
ผมหักไม่ได้ไงรู้ป่ะ
เฮ้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ผมนะ
จ้า
แต่ขอบคุณครับที่อุดหนุนผมเพราะผมใช้เงินหล่อเลี้ยงชีพ
ผมชิดขวาตกแล้วชิดขวาแล้วมันจะเหยียบแคมนี่ไงรอย
ของใหม่ไม่ต้องเสียดายนะ
ต้องมอบอยู่แล้วแหละ
ไม่ใช่ของผมไม่ใช่อย่าเรียกว่า
ซื้อมาแล้วต้องใช้
คือข้อแรกเนี่ยเราซื้อมาใช้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ควร
ใช่ใช่
จัดระบบให้เรียบร้อยโชคดีที่ผมมีมีด ผมไม่ทำอะไรผมไม่ได้ไปสู้เมียปอกผลไม้ให้เมียทาน เอายัง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรา จะวินเนี่ย เราควรที่จะต้อง กอก่อนเพราะว่าให้มันเกิดกำลังตึงนะครับ เราจัดเรียงมันก่อน นะฮะ เราจัดเรียงมันนิดนึง
คล่อมไปเลยนะ คือนี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันตกร่องใหญ่ คือมาอย่างนี้ได้ครับคล่อมเลยตำแหน่งคล่อมนะ ไปได้แล้ว
เว้น
ต้นนี้มีป่ะ ต้นนี้เหลือป่ะ
มันต้องเก็บมันต้องมีหลายคันอยู่แล้ว
ไปเก็บจุด เดี๋ยวก็นะใจเย็น พี่บอสเดี๋ยว รออีกแป๊บนึง
ไป
ย้ายตำแหน่ง
ไม่เป็นไรเต็มตู้ลงได้
ลูกพี่ ไป
แป๊บเดียวหมอกลงเยอะแล้ว เมื่อกี้ยังเห็นคันสีส้มอยู่เลย หมอกลงเยอะแล้วเมื่อกี้ยังเห็นคันสีส้มเลย
เห็นแล้วนะ
อันนี้ไม่เห็นแล้ว
ได้
เรื่อยๆครับเรื่อยๆเลย เวลาปุ๊บเกาะขวาไว้หน่อยนะ เวลาไปเนี่ยเกาะขวาไว้เดี๋ยวมันจะไปลงร่องนะเกาะขวาไว้มาขวาเนี่ยขวาแบงค์เลยมาแบงค์เลย แบงค์เลย ค่อย ค่อย
ไปตามลายครอบนะพี่ ครอบค่อยๆหักซ้ายก่อนพี่แจ๊ค ใจเย็นนะครับรถพี่แจ็คกำลังจะพ้น แจ็คครอบขึ้นซ้ายมาเลยนะครอบซ้ายครอบซ้ายเลย ครอบได้นะครอบไปเลยครอบไปเลยครับพี่แจ็คถูกต้องครับไปไป แจ็คหักซ้ายหักซ้ายหักพวงมาลัยซ้ายครอบไปเลย โอเค อาจารย์หากิ่งอวร ยึดแบตหมด จะบ้าตายกับรีโมทเลย แต่ทำอะไรไม่ได้หรอก
นั่งเลี้ยงหินครับเหมือนมัน
ไปฮะ
สวัสดีครับ
น่าจะพันกันบางอย่าง
ขณะนี้รถเฮียชัยเนี่ย <laughs> รีโมทแบตหมดฮะ ทันสมัยมากฮะต้องเปลี่ยนแบตแล้วก็มีไขควงอะไรปวดหัวหมดเลย ไม่ได้ plug and play เลย เนี่ยมือสั่นอยู่ในลูกพี่กูเนี่ย
รอหมูปิ้งนะรอหมูปิ้ง
ครับผม ไอ้หลงบาดเจ็บไปหนึ่งคันครับ ถ่ายหลักฐานไว้ก่อน
อย่า ปีนหิน
หาเรื่องจะขึ้นไปถึงยอด
ปีนหิน พี่พูดก่อนนะ
ใหม่
อาจารย์ผมบอกว่าต้องทำให้รถเบาที่สุด ผมเลยเอาอุปกรณ์ซ่อมรถออกไม่หมดเลย
หมดเลย <laughs> ตอนนี้ แกตีความไปใกล้มากไปหน่อย
เอาแต่ของกินมาใช่ไหม
โอ้กินมา
แล้วก็กินมา
กะกูไม่เสียแน่ๆ
อ่ะเดี๋ยว
ถูกแล้วไอ้ตัวมันมาเปียกนี่ไง
คุณพันใจเย็น
พีท
ถอดอย่างนั้นไม่ได้
ต้องหมุนลงต้องกดลง
คือรถเรามันเป็นประตูถ้าขุนพันไปถอดโดยประตูมันแขวนอยู่อะประตูมันจะตก
ต้องกดลง ไอ้เนี่ย
สี่หม้อไม่ต้องสอนเลย
สูงอ่ะเอาขึ้นประมาณนั้นอ่ะ
เออ ต้องไปเก่งมัน
ข้างล่าง อย่าขึ้นสูงขึ้นสูงไม่มีแรง
ขอใส่ซองเลย
ล้อแลนด์โรเวอร์ดีไม่มีหลุดขอบอะไรวะ
นี่ก็ไม่หลุดกรอบจะแตก
อันนี้แตกก็หลุดขอบตกลง
แตกขึ้นไปตรงเนินพี่แจ๊คกันแหละ
เออ วิ
ตรงเนี้ยตรงที่พี่แจ๊คแขวน
นเนี่ยหนึ่งถาดนะฮะ
เอาไว้ไม่เกิน
โอเค
กติกาคือวินหนึ่งถาดใช่ไหม
โชคดีผมไม่แตก
เปลี่ยนยางถาด
เขาเปิดได้ไหมไม่เกิน
นี่มันไอ้นี่ไงเดี๋ยวต้องดูก่อนไม่รู้มันเป็นอะไร
ผมสามเทคไม่ขึ้น
เดี๋ยวผมทำเองเดี๋ยวตีแข้งมัน
อาจารย์ชาขึ้นไปบอกชี้ลาย
หลังมันไม่ ใจเย็น
อีก2เทคไม่ขึ้นพอยอม ถ้าไม่วินผมลงเพราะว่าตอนลงห้อยเอียงเงี้ยกลัวจะพลิกอ่ะ
เหนื่อยเลย
ติงกระดิ่งแมว